ราคามันสำปะหลังในประเทศไทยที่ตกต่ำในปัจจุบันมีสาเหตุจากปัจจัยหลายประการได้แก่ การลดลงของการส่งออก หนึ่ง ปริมาณการส่งออกมันสำปะหลังของไทยลดลงอย่างมาก โดยเริ่มต้นจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดลงเหลือ แปด ล้านตัน จาก สิบ ล้านตันในปีก่อนหน้า และ สอง การนำเข้าของจีนที่ลดลงประเทศจีน ซึ่งเป็นตลาดหลักของไทย ได้ลดการนำเข้ามันสำปะหลัง โดยหันไปใช้ข้าวโพดที่ปลูกในประเทศแทน และนำเข้าจากประเทศอื่นที่มีราคาถูกกว่า เช่น เวียดนาม ปัจจัยภายในประเทศ ปริมาณผลผลิตในประเทศที่เพิ่มขึ้น ผลผลิตมันสำปะหลังในประเทศออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากในช่วงเวลาเดียวกัน ทำให้เกิดอุปทานล้นตลาด ส่งผลให้ราคาตกต่ำ ความต้องการใช้ในประเทศที่จำกัด การใช้มันสำปะหลังในอุตสาหกรรมภายในประเทศยังมีจำกัดสรุปได้ว่า ราคามันสำปะหลังที่ตกต่ำในปัจจุบันเกิดจากการลดลงของการส่งออก โดยเฉพาะตลาดจีน ประกอบกับปริมาณผลผลิตในประเทศที่เพิ่มขึ้นและความต้องการใช้ในประเทศที่ยังไม่เพียงพอ